สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันแพทย์หญิงนลิน โสภา หรือที่หลายคนเรียกกันติดปากว่าหมอนลินค่ะ ในช่องนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องสุขภาพกายและใจ โดยเฉพาะสำหรับคนวัยทองอย่างพวกเราๆ ด้วยมุมมองทางวิทยาศาสตร์แต่เข้าใจง่าย ไม่ซีเรียสจนเกินไป ก่อนอื่นเลย อยากถามทุกคนว่า พอช่วงนี้รู้สึกไหมคะ ว่าร่างกายเริ่มมีอาการแปลกๆ สมัยหนุ่มๆทำอะไรได้หมด แต่ตอนนี้ทำเหมือนเดิม แต่รู้สึกไม่ค่อยฟิต เหนื่อยง่ายขึ้น หรือพลังงานมันไม่ค่อยพอ ถ้าใครกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ บอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของอายุนะคะ แต่อาจจะเป็นเพราะนิสัยเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำมาตลอดโดยไม่รู้ตัวต่างหาก วันนี้ในฐานะแพทย์ที่ทำงานมากกว่า 25 ปี เราจะมาแชร์ 7 ข้อผิดพลาดใหญ่ ๆ ที่ผู้ชายวัยทองมักจะทำกัน และที่สำคัญคือ เราจะบอกวิธีแก้ไขที่ใช้ได้จริงด้วยนะคะ พอดูจบคลิปนี้ คุณจะรู้เลยว่าต้องทำอย่างไร เพื่อให้มีสุขภาพดี และมีพลังกลับมาอีกครั้ง ก่อนจะเริ่มเลย ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ และอยากให้ทุกคนคอมเมนต์บอกด้วยว่า ดูคลิปนี้อยู่จากจังหวัดไหน กรุงเทพ เชียงใหม่ ภูเก็ต หรือว่าอยู่ต่างประเทศ แล้วก็อย่าลืมบอกความคิดเห็นด้วยนะคะ เสียงของทุกคนเป็นกำลังใจให้เรามากเลยค่ะ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า การที่อายุมากขึ้น มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะคะ เป็นการเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิต แต่พอร่างกายเริ่มเปลี่ยนไป บางทีก็รู้สึกสับสนใช่ไหมคะ โดยเฉพาะผู้ชายหลายคนพยายามทำตัวเหมือนตอนหนุ่มๆ บังคับตัวเองให้ทำได้เหมือนเดิม หรือไม่ก็กลับกันแบบยอมแพ้ไปเลยว่า แก่แล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว จริงๆ แล้วทั้งสองแบบมันผิดทั้งคู่ค่ะ และมันทำให้สุขภาพแย่ลงได้ วันนี้เราจะมาดูกัน 7. ประเด็นที่ถ้าทำถูกต้อง ชีวิตของคุณจะมีพลัง และมีความสุขมากขึ้นแน่นอนค่ะ ข้อแรก ดูเรื่องความถี่ให้ดี อย่าให้มันสุดโต่งเกินไป คุณเคยสังเกตไหมคะ ว่าเรื่องการช่วยตัวเองนี่ทำบ่อยแค่ไหนถึงจะพอดี ถ้าทำบ่อยเกินไป ร่างกายจะเหนื่อย พลังงานหมด แต่ถ้าไม่ทำเลยก็ไม่ดีเหมือนกัน เพราะเลือดไหลเวียนไม่ดี อาจทำให้สมรรถภาพลดลงได้ ตามหลักการแพทย์แล้ว ถ้าอายุ 50 กว่า แนะนำให้ทำสัปดาห์ละ 2 ถึง 3 ครั้ง พอ 60 กว่าก็ลดลงมาเป็นสัปดาห์ละ 1 ถึง 2 ครั้ง ส่วนใครที่ 70 ขึ้นไป สัปดาห์ละครั้งก็พอค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดคือต้องฟังร่างกายตัวเอง วันไหนเหนื่อยก็พักผ่อน วันไหนสบายดีก็ enjoy กันไปตามสบาย สมดุลสำคัญที่สุดค่ะ ลองคอมเมนต์บอกได้นะคะว่า ตอนนี้คุณทำบ่อยแค่ไหน เราไม่จัดจ้านหรอกค่ะ ข้อที่ 2 อย่าพึ่งพาการกระตุ้นที่รุนแรงเกินไป หลายคนพออายุมากขึ้น จะรู้สึกว่าต้องการความรู้สึกที่แรงกว่าเดิม ก็เลยใช้แรงมือมากขึ้น หรือหาวิธีกระตุ้นที่รุนแรงขึ้น แต่นี่คือกับดักนะคะ เพราะพอเคยชินกับความรุนแรงแล้ว ความรู้สึกปกติมันจะไม่พอเลย โดยเฉพาะถ้าจับแน่นเกินไป หรือทำในแบบเดิมซ้ำไปซ้ำมา อาจจะส่งผลกับความสัมพันธ์กับคนรักด้วยนะคะ วิธีแก้คือลองคลายแรงมือลง เปลี่ยนจังหวะ เปลี่ยนความเร็ว ให้ร่างกายกลับมารู้สึกแบบธรรมชาติ สร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายก็ช่วยได้มากค่ะ อย่าคิดว่าต้องแรงถึงจะดี ลองฟังเสียงจากร่างกายตัวเองดูนะคะ ข้อที่ 3 เปลี่ยนแปลงรูปแบบบ้าง อย่าทำซ้ำไปซ้ำมา ทุกครั้งที่ทำมันเป็นแบบเดิมเลยไหมคะ เวลาเดิม ท่าเดิม วิธีเดิม ถ้าใช่ นี่อาจเป็นปัญหาได้นะคะ เพราะเวลาทำซ้ำๆ แบบเดียวกันไปนานๆ สมองจะเคยชิน ความรู้สึกมันจะไม่สดใหม่ และเวลาเจอสถานการณ์ใหม่ๆ กับคนรักก็จะปรับตัวยากขึ้น ลองเปลี่ยนดูนะคะ ถ้าเคยทำตอนกลางคืน ลองเปลี่ยนเป็นตอนเช้า ถ้าเคยนั่งลองเปลี่ยนเป็นนอน หรือลองทำหลังอาบน้ำในบรรยากาศที่ผ่อนคลาย แค่เปลี่ยนเล็กน้อย มันจะช่วยกระตุ้นสมอง ทำให้ความรู้สึกกลับมาสดชื่น ค่ะ ลองบอกเราหน่อยได้ไหมคะว่า คุณชอบเปลี่ยนแปลงแบบไหน ข้อที่ 4 อย่าบังคับตัวเอง บางคนคิดว่ามันดีต่อสุขภาพ เป็นกิจวัตรประจำวัน ก็เลยบังคับตัวเองทำแม้ว่าจะไม่อยากทำจริง ๆ นี่คือความผิดพลาดใหญ่เลยนะคะ การบังคับตัวเองมันสร้างความเครียด สร้างแรงกดดัน และกลับให้ผลเสียมากกว่า พออายุมากขึ้น ความต้องการมันเปลี่ยนไปเป็นเรื่องธรรมดามากค่ะ ไม่ต้องบังคับ ฟังร่างกายตัวเองดีกว่า วันไหนไม่อยากทำก็ไปยืดเส้นยืดสาย หรือแช่น้ำอุ่นผ่อนคลายดีกว่า การช่วยตัวเองมันไม่ใช่หน้าที่ที่ต้องทำนะคะ มันควรจะเป็นเรื่องที่สนุกที่ทำเพราะอยากทำ คิดแบบนี้แล้ว จังหวะธรรมชาติมันจะกลับมาเองค่ะ ข้อที่ 5 ระวังเรื่องท่าทาง หลายคนนั่งนานๆในท่าเดิม โดยเฉพาะนั่งเป็นเวลานาน มันทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดี ส่วนล่างเย็น สมรรถภาพก็ลดลง กล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานก็ตึงด้วย วิธีแก้คือ เปลี่ยนท่าบ้าง ยืดเส้นยืดสายเบาๆ ใช้หมอนรองช่วยลดแรงกดที่เอว และสะโพกก็ดีค่ะ ถ้าใส่ใจเรื่องเลือดไหลเวียน ชีวิตจะสบายและสุขภาพดีขึ้นแน่นอน ลองคิดดูนะคะว่าท่าไหนที่คุณรู้สึกผ่อนคลายที่สุด ข้อที่ 6 ดูแลวิถีชีวิตประจำวันให้ดี คุณภาพของการช่วยตัวเองมันขึ้นอยู่กับวิถีชีวิตประจำวันมากเลยค่ะ ถ้าขาดการออกกำลัง กินอาหารไม่ครบ นอนไม่พอ มันจะทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดี ฮอร์โมนไม่สมดุล ความพึงพอใจก็ลดลง ลองเดินเล่นทุกวัน กินโปรตีนและวิตามินให้เพียงพอ นอนหลับให้เต็มที่ ดูแลร่างกายจากภายในแบบนี้ พลังมันจะกลับมาเองค่ะ อยากถามว่าคุณอยากเริ่มนิสัยสุขภาพแบบไหนบ้างคะ ข้อที่ 7 อย่ายอมแพ้แค่เพราะอายุ นี่คือข้อผิดพลาดที่อันตรายที่สุดเลยค่ะ คือการคิดว่า แก่แล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็เลยยอมแพ้ไป แต่จริงๆ แล้ว แม้ร่างกายจะเปลี่ยนไป ถ้าเรามีความรู้ที่ถูกต้อง มีนิสัยที่ดี เราก็ยังมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมได้เลยค่ะ ถ้าปรับความถี่ให้เหมาะสม เปลี่ยนวิธีการ บางทีอาจจะสนุกได้มากกว่าตอนหนุ่มๆ เสียอีก ลองปรึกษาหมอ ดูแลสุขภาพให้ดี แล้วอายุมันก็แค่ตัวเลขค่ะ คุณอยากก้าวไปข้างหน้าแบบไหน ลองคิดดูนะคะ และตรงนี้เราอยากพูดถึงสิ่งที่หลายคนอาจกำลังเผชิญอยู่ เพราะในช่วง 25 ปีที่ทำงานมา เราเจอผู้ป่วยหลายท่านที่มีปัญหาซับซ้อนกว่าที่คิด บางท่านมีโรคซึมเศร้าและต้องกินยา แล้วพบว่ายามีผลข้างเคียงทำให้มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพ ตรงนี้อยากบอกว่า ถ้าคุณกำลังเจอปัญหานี้อยู่ อย่าหยุดยาเอง ต้องปรึกษาหมอก่อนนะคะ บางทีหมออาจจะปรับยา เปลี่ยนชนิดยา หรือปรับขนาดได้ ที่สำคัญคือต้องบอกหมอตรงๆ ว่ามีอาการแบบนี้ อย่างที่เคยมี คนไข้คนหนึ่ง อายุ 67 ปี เขาบอกว่าเป็น ED มา 6 ปีเต็มๆ แต่พอเริ่มกินอาหารเสริม ทำ massage squat เดินเบาๆ อาการดีขึ้นถึง 80% เลย นี่คือตัวอย่างจริงที่เราได้ยินมาค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากพูดถึงคือ หลายคนไม่มีคู่ครอง ก็เลยสงสัยว่าควรทำอย่างไร ขอบอกเลยว่าไม่ว่าจะมีคู่หรือไม่ การดูแลสุขภาพส่วนนี้ก็ยังสำคัญอยู่นะคะ เพราะมันช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ฮอร์โมนสมดุล ลดความเสี่ยงโรคต่อมลูกหมากด้วย ไม่ต้องอาย ไม่ต้องรู้สึกผิด มันเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพค่ะ สำหรับใครที่สนใจเรื่องอาหารเสริม ตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะคะ อย่าซื้อกินเอง ต้องเลือกที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ เช่น วิตามินดี สังกะสี L อาร์จินีน แต่ก่อนกิน ต้องปรึกษาหมอก่อนว่าเหมาะกับตัวเองไหม เพราะแต่ละคนสุขภาพไม่เหมือนกัน อาจมีโรคประจำตัวหรือกินยาอื่นอยู่ ถ้ากินอาหารเสริมโดยไม่ปรึกษาหมอ อาจมีปัญหาตามมาได้ค่ะ อีกอย่างคือการออกกำลังกาย ไม่ต้องหนักมาก แค่เดินเร็วๆ วันละ 30 นาที ทำสควอต 10-15 ครั้ง หรือยืดเส้นยืดสายบริเวณอุ้งเชิงกราน มันช่วยเลือดไหลเวียนได้ดีมากค่ะ บางคนทำ massage เบาๆ บริเวณหน้าท้องส่วนล่างก็ได้ผลดีเหมือนกัน สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องเสียเงินเยอะ ทำได้ที่บ้านเลยค่ะ แล้วก็มีคำถามที่หลายคนสงสัยว่า การช่วยตัวเองช่วยป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากจริงไหม ตามหลักการแพทย์ มีงานวิจัยบอกว่าการหลั่งสารอสุจิสม่ำเสมออาจช่วยลดความเสี่ยงได้ แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน 100%นะคะ สิ่งที่แน่ ๆ คือมันช่วยให้ระบบสืบพันธุ์ทำงานดี เลือดไหลเวียนดี ซึ่งก็เป็นผลดีต่อสุขภาพโดยรวมค่ะ แต่ถ้าใครมีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก ก็ควรไปตรวจสุขภาพประจำปีอยู่ดีนะคะ อย่าคิดว่าทำแค่นี้พอแล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือความสม่ำเสมอของการตื่นตัวตอนเช้า หรือที่เรียกกันว่า morning erection ถ้าเริ่มไม่ค่อยมี อาจเป็นสัญญาณว่าเลือดไหลเวียนไม่ค่อยดี หรือฮอร์โมนไม่สมดุล ลองดูว่าสัปดาห์หนึ่งมีกี่วัน ถ้าน้อยลงมากๆ ควรไปพบหมอเช็คสุขภาพดูค่ะ เพราะบางทีมันอาจบอกเราว่ามีปัญหาเรื่องหัวใจหรือหลอดเลือด ซึ่งต้องดูแลจริงจังค่ะ สิ่งที่อยากฝากไว้มากที่สุดคือ ถ้าคุณลองทำตามคำแนะนำเหล่านี้แล้วยังมีปัญหาอยู่ อย่าอายที่จะไปพบหมอนะคะ หลายคนคิดว่าเป็นเรื่องน่าอาย แต่สำหรับหมอแล้วมันเป็นเรื่องปกติมากค่ะ เราเจอทุกวันเลย และถ้าไปพบหมอเร็ว ก็แก้ไขได้เร็ว ไม่ต้องไปทนทุกข์นานๆ โดยเฉพาะถ้ามีอาการเหล่านี้ต้องไปหาหมอทันที เช่น เจ็บหรือบวมผิดปกติ มีเลือดออกผิดปกติ หรือเจ็บมากจนทำอะไรไม่ได้เลย มาถึงตอนนี้ 7 ข้อผิดพลาดที่เราพูดถึง คุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะ การที่อายุมากขึ้นมันไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะจำกัดลงนะคะ แต่มันเป็นโอกาสให้เราค้นพบศักยภาพใหม่ๆของตัวเอง ความถี่ที่เหมาะสม การกระตุ้นที่พอดี การเปลี่ยนแปลงบ้าง ท่าทางที่ถูกต้อง วิถีชีวิตที่ดี และที่สำคัญคือใจที่ไม่ยอมแพ้ สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณมีพลังและสุขภาพดีแน่นอน ค่ะ ลองเริ่มทำสักข้อหนึ่งจากวันนี้เลย แล้วมาเล่าประสบการณ์ให้เราฟังนะคะ ใครที่ลองทำแล้วมีการเปลี่ยนแปลง รู้สึกดีขึ้น หรือได้เคล็ดลับดีๆ อย่าลืมแชร์ในคอมเมนต์ด้วยนะคะ เราอยากรู้มากเลย ช่องของหมอลินสนุกดีไหมคะ เราจะพยายามนำเสนอข้อมูลที่มีประโยชน์ มีหลักวิทยาศาสตร์รองรับ แต่ก็ไม่จริงจังจนเกินไป พูดกันแบบเพื่อนเลย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องด้วยนะคะ แล้วอยากรู้ว่าคลิปหน้าอยากให้พูดเรื่องอะไร อยากรู้เรื่องการนอนหลับให้มีคุณภาพ หรือการออกกำลังกายง่าย ๆ ที่ทำได้ที่บ้าน หรือเรื่องอาหารที่ดีต่อสุขภาพ บอกเรามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปมาให้ดู งั้นเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีชีวิตที่เปี่ยมพลัง แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ